Driving force แล้วก็ product development value engineering ด้วย ก็เราก็จะเพิ่มผลผลิต เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มกำไร แล้วก็มันมีการแข่งขัน แล้วก็ในทางการค้าธุรกิจ เพื่อให้เพิ่มตัวเลือกมากขึ้น innovate or die ที่เขาบอก improve quality of consumer to build business image อย่างเช่นโนเกีย โนเกียก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์อย่างหนึ่งที่แบบ ตั้งแต่ก่อนว่าแบบเขายังไม่ค่อยมีคู่แข่ง แล้วพอมายุคสมาร์ทโฟนเขาก็ทำอะไรไม่ได้ จนเขาก็ต้องออกโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ที่เป็นรุ่นใหม่ที่มันอยู่ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง แบตเตอรี่ แล้วก็อยู่ได้ หนึ่ง เดือน standby เลยอะแล้วก็มี Snake มีเกมเล่นเกมงู แล้วก็มีโนเกียริงโทน แล้วก็กล้อง สอง ล้านพิกเซล แล้วก็อย่างอื่นอีก แล้วก็เนี่ย ให้ดูชาเขียวอย่างเช่นเป็นโออิชิ ก็มีเพียวริคุมาเป็นตัวเลือก ไม่ ไม่ใช่ตัวเลือก เป็นคู่แข่ง ก็มีอิชิตันมาเพิ่มอีก แล้วอันนี้ก็เหมือนกันจับใจกับเย็นเย็น ก็มีคู่แข่งว่าแบบอันไหนถูกกว่าก็อยู่รอด ต่อมาก็ซัมซุงกับ iPhone ซัมซุงอ่ะมีตัวเลือกให้ในราคาแบบตั้งแต่รุ่นแบบอย่างเงี้ย รุ่นเป็นปุ่มกด เป็นรุ่นโทรศัพท์แบบเบื้องต้น สมาร์ทโฟนราคากลางๆ แล้วก็ตัวแพงแรงๆเลย แต่ iPhone มันก็จะแบบเป็นอย่างเดียว จนเขามี iPhone เอส อี ออกมาที่ราคามันถูกลงกว่ารุ่นปกติ ถ้าเทียบกับรุ่นปกติอย่างอื่น แล้วก็อันนี้ก็เป็นยาคู ยาคูก็ versus สู้กับบีทาเก้นแข่งกัน คือยาคูอ่ะจะมีแค่รสเดียวเลย แต่ตอนเนี้ยเขาก็มีรสใหม่ออกมาเป็นรสหวาน น้อย หวานน้อยกว่า แต่บีทาเก้นน่ะจะต่างกว่าตรงที่บีทาเก้นมีหลายรสชาติ ทำเป็นโยเกิร์ตด้วย ทำเป็นหลายรส มี flavor มีหลายรสนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็คือ product ที่ขายในเซเว่นเลย เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีไข่ต้มเอยกล้วยอ่ะก็ใส่ในถุง แทนที่จะขายเป็นหวีก็ขายเป็นลูกเดียวไปเลย คนก็แบบซื้อง่ายกว่า บางทีเป็นหวีคนแค่อยากกินกล้วยลูกเดียว ส่วนไข่ไก่ก็คือมาต้มให้เลย แล้วก็ขายสองฟอง ก็คือเรามาดูเปลี่ยนปริมาณที่เราขายจากตอนแรกว่าเขาขายกล้วยเป็นหวีกันทั่วตามท้องตลาด แล้วนี่มาขายแค่ลูกเดียว เพื่อเพิ่มกำไร แล้วก็เปลี่ยน change the consumer เปลี่ยนตามความต้องการ ของคน need and want need คือจำเป็น want คือต้องการ จำเป็นคือต้องมีแต่ว่า want want คือไม่จำเป็นก็ได้ want ก็คืออยากได้อยากมี คือมันต้องใช้อะในชีวิตประจำวัน แล้วก็ต่อมาที่ product life cycle อายุของ product ต่างๆ sales and profit ตรงนี้ แล้วก็ pattern of P L C product life cycle เขียนอีกแล้ว โอเค มันหายไปแล้ว แล้วก็มีตัว Furby เห็นไหม strategy คือตัวนี้มันมีชีวิตไง แล้วก็คนก็อยากได้ ว่าอยากเลี้ยง Furby เทคโนโลยีที่ที่มันดีขึ้น มันสร้างตัวเลือกให้กับคนมากขึ้น แล้วก็ lead to better quality product quality lower the cost ทำให้ราคาถูกลง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ possibility to produce new product สร้างสินค้าใหม่ with unique characteristic ก็คือทำให้มีลักษณะเฉพาะเพิ่มมากขึ้น ก็ แล้วก็ต่อมา อันนี้ก็รถเบนซ์ว่าแบบจากตอนแรกเริ่มเป็นรถอย่างนี้ที่มีมอเตอร์ แล้วก็เพิ่ม เอ้ยยังไม่มีมอเตอร์วะหรือมี มีแล้วแหละเนาะ มีมอเตอร์อยู่ตรงนี้ แบบเพิ่มมาเรื่อยๆ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ พัฒนา จนกลายเป็นรถเบนซ์ คุณภาพมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนแบบ มีแบบไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้า แล้วนี่ก็ไมโครเวฟ คุณภาพมันก็เปลี่ยนตามกาลเวลาว่าแบบความต้องการของคนเราเป็นยังไงก็อุ่นได้ When ก็คือเมื่ออาหารน่ะมันแบบราคาของไมโครเวฟมันถูกลง มันก็ทำให้คนอะมาซื้อของแช่ฟรีซแล้วก็เวฟเอาเวฟกินได้ง่ายๆเลย คนก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็คือราคาด้วยคุณภาพ บริการแล้วก็ความเร็ว ถ้าเป็นฟาสต์ฟู้ดหรือเป็นพวกอาหารกล่องเวฟเวฟคนเขาก็หวังว่าจะได้กินเร็วๆเลย ไม่ต้องรอนาน ส่วน ส่วน ส่วนต่อมาก็มีคุณค่าต้นทุนความพึงพอใจของคนก็มีคุณค่าก็คือคุณค่าของสิ่งของ good ก็คือสินค้าและบริการ หรือไม่ใช่แหละ หรือบริการ ได้มีคุณค่า value added เพิ่มคุณภาพ อืม แล้วก็ต่อมา มี product price page promotion ด้วยคือ product ก็ต้องมีความหลากหลาย คุณภาพ มีหน้าที่ต่างๆ มี brand name ก็มีเป็นชื่อที่แบบคนรู้จักกัน เออเออนู่นนี่นั่น แล้วก็ ราคาก็ต้องมีเขียน มีราคา มีการลดราคา มีการแบบจ่ายได้หลายวิธี อย่างเช่นผ่อนได้ เนี่ยเครดิต เพจก็คือมี coverage มีประกันเอ่ย สถานที่ซื้อของเรา marketing logistics ลงทุนการส่งของด้วย advertising ก็โฆษณาขายของ แล้วก็พวกคุณจะซื้อไหม ถ้าเห็นแบบสินค้าอย่างนี้ ราคาแพงๆ แบรนด์เนม Nike เอ่ย เทียบกับนันยางมันต่างกันยังไง แล้วอันนี้ที่เป็นกระเป๋าแบบแบรนด์เนมที่คล้ายๆของไทย แล้วก็ดูคุณภาพของ